วันนี้เราจะมาคุยกับคนที่มีสติสตังค์นะครับ มีสติในการบริโภคข่าว เรามาดูว่านักข่าวนะครับ สื่อเขาทำอะไรกับครอบครัวเราบ้างนะครับ ประเด็นง่ายๆ ตั้งคำถามง่ายๆ ตั้งโจทย์ง่ายๆ เขาพยายามทำลาย ทำให้ครอบครัวเราแตกแยก มีคำถามเยอะแยะมากมายที่ตั้งคำถามทิ้งไว้แล้วก็ไม่รับผิดชอบ วันที่สองบ้านนะครับ สองบ้านเขาผูกแขนนะครับ รับขวัญ ผูกแขนรับขวัญ ฝั่งนั้นก็ผูกแขนรับขวัญ ฝั่งนี้ก็ผูกแขนรับขวัญ ผมถามว่าทำไมต้องมาผูกแขนนะครับ ทำไมต้องมาผูกวันเดียวกันด้วย เพื่ออะไร ใครเป็นคนที่สร้างเรื่องนี้ขึ้นมา แต่ก่อนทำไมไม่ผูกแขนนะครับ รับขวัญนะครับ ทำไมไม่ผูก ทำไมต้องมาผูกวันเดียวกันด้วย เพื่ออะไร นี่น้าแตตั้งคำถามนะ ตั้งคำถามให้กับสื่อนะครับผม ที่มาทำร้ายครอบครัวผมนะ ทำร้ายยังไง สัมภาษณ์ฝั่งผู้สูญเสีย ว่าไม่มีใครมาร่วมงาน แม้แต่ญาติ พาดหัวข่าวกันไปนะครับ ไปสัมภาษณ์ สัมภาษณ์แต่ฝั่งเดียว แล้วสังคมเขาจะมองครอบครัวผมยังไง มีสักช่องไหม มาสัมภาษณ์ตากับยายว่าทำไมตากับยายไม่ไป เหตุผลเพราะอะไร ทำไมตาถึงไปร่วมงานบ้านป้าแตน ทำไมไม่ไปร่วมงานแม่ชมพู่ มาถามยายบ้างไหม ก่อนที่จะจัดงาน มีนักข่าวมาสอบถาม มาพูดคุยบ้างไหม พอออกข่าวไป อีกฝั่งหนึ่งไม่มีช่องทางที่จะอธิบาย ว่าที่ไม่ไปเพราะอะไร ก็ลูกนะครับ ลูกไม่มาบอกมากล่าว ไม่มาปรึกษา พ่อแม่จะไปได้ยังไง หรือยังไง หรือเอ้า ก็เขาจัดงานอยู่ ไม่มีตาหรือยังไง วัฒนธรรมนะครับ อันดีงามของคนไทยของคนอีสานเรานะครับ เป็นลูกนะครับ มันต้องมาหาพ่อหาแม่มาปรึกษาจะจัดงานอะไร ใช่ไหม นักข่าวก็นำเสนอไปแต่ฝั่งเดียว ฝั่งที่เป็นพ่อเป็นแม่โดนถูกกระทำ โดนสังคมเขามองว่าเป็นพ่อแม่ภาษาอะไร ใช่ไหม รักลูกไม่เท่ากัน เป็นสื่อนะครับ คุณเป็นสื่อ คุณต้องสัมภาษณ์ทั้งสองฝั่งสิ เหตุผลอะไรถึงไม่ไป ทำไมไม่อยู่ฝั่งนั้น ทำไมไปฝั่งนี้ อธิบายเป็นนักข่าวนะครับ มันต้องสองฝั่งสิ อีกฝั่งหนึ่งไม่มีสิทธิ์ที่จะอธิบายอะไรเลยนะครับ ไปสัมภาษณ์แต่ฝั่งเดียว สังคมเขาจะมองครอบครัวเรายังไง นึกถึงบ้างไหมว่า ตื่นเช้ามานะครับ ไม่มีอะไรอีกแล้ว ทัวร์ลงน้าแตอีกแล้วนะครับ เพราะอะไร ยายไม่มีเฟซบุ๊ก ตาไม่มีเฟซบุ๊ก ใครสังคมเขาอยากระบาย อยากจะด่านะครับ ก็มาด่าใน YouTube ใน Facebook น้าแต ทิ้งคำถามทิ้งปมไว้ให้ครอบครัวเราทะเลาะกัน ชัดเจนไหม น้าแตเลยได้ถ่ายคลิปตานะครับ อธิบายนะครับ ถ่ายคลิปตาอธิบายว่าทำไมถึงไม่ไป เหตุผลเพราะอะไร ถ้ามันไม่มีสื่อ YouTube นะครับ ครอบครัวเราไม่มีช่องทางอธิบาย